สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะไพ่ใบแรกนะครับคือเป็นไพ่1ไม้2ดาบ6เหรียญ Page of Pentacle นะครับ Nine of Pentacle King of Wands Ten of Wands King ถือเหรียญ The Magician แล้วก็เป็นไพ่ The Sun อิทธิพลใต้สำรับ Strength โอเคครับไพ่ถูกเปิดออกมาครบทุกใบแล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนาะ เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรตกในเรือนมรณะ แต่กำลังจะเลื่อนไปที่เรือนสุภะแล้วนะครับกำลังจะออกไปแสดงว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีเกณฑ์ของการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยกำลังจะมีการโคจรในการเปลี่ยนแปลง และในทางไพ่เนี่ยก็มีโอกาสแนวโน้มของการที่มีไพ่ The Magician Magician หมายถึงการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันมีความสมดุลมากขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านในเรื่องของสิ่งต่างๆ ให้มันมีการริเริ่มการเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ ไพ่ใบนี้เลย Page of Pentacle นะครับ Page of Pentacle เนี่ยหมายถึง ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของความมั่นคงที่ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการคิดการวางแผนการวางอะไรในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะทำให้เราดูนิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราอาจจะมีความรู้สึกแบบ Two of Swords ก็คือการแบบคิดในการลังเลอยู่ในเรื่องของความรู้สึก ในบางครั้งชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องเหมือนกับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพนะครับ ในเรื่องของ passion นะครับที่ดีขึ้น จากเด็กถือเหรียญจะเป็น Knight ถือเหรียญจาก Knight ถือเหรียญก็จะกลายเป็น King ถือเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตาม step เลย แสดงว่าการเริ่มต้นการเก็บในเรื่องของความรู้สึก เก็บในเรื่องของ moment สิ่งต่างๆ มันจะทำให้เขากับเราปรับในเรื่องของมุมมอง ในเรื่องของทัศนคติได้ดีขึ้น ประกอบกับมีไพ่ใบนี้คือ Eight of Wands นะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมานะครับ เป็น King ถือไม้อีก แสดงว่าโอกาสของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเพิ่มพูนนะครับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ศักยภาพสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นอะไรที่ดูเหมือนกับว่ามันยังลังเลอยู่กับความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะยังดูไม่ค่อยแบบปลดล็อกได้อะมันก็อาจจะทำให้เราดีขึ้นฟื้นกลับมาดีขึ้นในช่วงของเดือนนี้นะครับคือความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยดีเลยนะครับถึงแม้มันอาจจะต้องแบบเหนื่อยหน่อยนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเล็กๆนะครับสองดาบเนาะความไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะอยู่กับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเองอาจจะไม่ใช่แบบประเด็นของเขาไม่ชัดเจนไม่ใช่ประเด็นของ third party แต่มันเป็นประเด็นในลักษณะของการที่เขากับเราเนี่ยมันมีในเรื่องของความมั่นใจหรือความเชื่อใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะยังไม่สอดคล้องไปในทางเดียวกันสักนิดหนึ่งก็เลยอาจจะต้องแบบให้เวลานะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบรอเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นไปตามสิ่งที่คุณปรารถนาแค่เราอาจจะต้องปรับในเรื่องของ mindset ความคิดนะครับในเรื่องของความรู้สึกนิดนึงคือไพ่ใบนี้เลย The Magician Magician หมายถึงตัวเราเองเนี่ยต้องพยายามปรับสมดุลปรับในเรื่องของอารมณ์ปรับในเรื่องของความคิดปรับในเรื่องของ mindset ต่างๆเพื่อให้เขากับเรานั้น มีการพัฒนาและการเอียงเอียงไปในทางเดียวกันนะครับหรือพูดง่ายส่งเสริมกันและกันได้ดีขึ้นเนาะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเหมือนกับว่าคนที่ยังรู้ได้กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับไปโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศเป็นตำแหน่งเกษตรบดี เลือกเขาเรียกว่าเชื่อมเรือนกับดาวคู่ครองด้วย แสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยชัดเจนแต่มันจะยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าได้ตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีคือความมั่นคงอย่างที่บอกว่าเราอาจจะต้องปรับสมดุลปรับความคิดให้เข้ากันอีกสักนิดหนึ่งอารมณ์อร่วยกันนะครับมองกันในลักษณะที่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะมีไพ่สเตงเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะกับปัญหาและอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะครับปัญหาเนี่ยมันอาจจะใหญ่แค่ไหนก็ช่างชาวพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมและเอาอยู่ได้อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนที่7ของลัคนาพูดง่ายคืออยู่ในเรือนคู่นะครับแล้วดาวพฤหัสนั้นมาจากภพเรือนปุตตะกลับมาจากภพเรือน กระดุมพระเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งคู่เลยดังนั้นเนี่ยเวลาโคจรไปอยู่ในเรือนตรงนั้นน่ะมันทำให้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความคิด passion ต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องเงินได้ด้วยนะครับมีไพ่เงินเกิดขึ้นและดาวพฤหัสบดียังมาจากเรือนกระดุมพระที่แปลว่าเงินด้วย แสดงว่าชาวพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะมีการควบคุมในเรื่องของสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีแล้ว ยังสามารถควบคุมในเรื่องของ cover นะครับในเรื่องของการเงินได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ใครโสดนะครับบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีคนที่โดดเด่นเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือเป็นคนที่มีฐานะที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว มีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะครับหรือว่ามีในเรื่องของ เด่นในเรื่องของงานราชการ หรือว่าเป็นในเรื่องของคนที่มีตำแหน่งก็ได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าราชการ 100% แต่หมายความว่า เด่นในเรื่องของงานราชการ แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นงานประจำได้ แต่มันก็จะเป็นคนที่แบบมีตำแหน่งมีชื่อเสียงหรือว่ามีในเรื่องของ ความเป็นเขาเรียกไงดีล่ะเหมือนกับพร้อมในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของคิงถือเหรียญนั่นเองเนาะก็คือจะมีคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งก็ได้ หรือจะเป็นคนที่มี สภาพคล่องในเรื่องการเงินที่ดีเนี่ยอาจจะเข้ามานะครับจีบมาชอบมารักคุณทำให้การเงิน หรือสถานะในเรื่องของสิ่งต่างๆของเรากับเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีทั้งคู่ เป็นการส่งเสริมกัน เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ ดังนั้นชาวพิจิกถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ อันนี้เป็นแบบลักษณะของการมองการไกลเนาะอีกนิดนึง แต่ว่าเท่าที่ดูคือโอกาสของความหนักแน่น การมี passion นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาได้ดี และเขาก็รู้สึกดีกับตัวเราด้วยเช่นกัน เพราะว่าตัวเรามีเสน่ห์เมตตา มีความรู้สึกเหมือนกับว่านิ่งมากขึ้น control นะครับในบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้น มันทำให้เราเหมือนเข้มแข็งขึ้นนะประมาณนี้มีไพ่ The Sun เกิดขึ้นด้วย The Sun แปลว่าความสำเร็จ The Sun แปลว่าชัยชนะ The Sun แปลว่าการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ การพัฒนาให้มันไปถึงนะจุดความสำเร็จได้กับสิ่งที่เราปรารถนานะ The Sun มันก็จะสำเร็จได้ เพราะว่าเรามีแรงปรารถนาที่ดีนะครับ มันก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นต้องการ บางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการมี commitment นะครับ บางคนอาจจะมีลักษณะของการมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนกับการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relation เนี่ยให้มันแบบพัฒนาขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งนะครับนะมั่นคงดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ปรับในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ชีวิตได้เข้ากันดีขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูอบอุ่นใจกับความรู้สึกที่มีต่อกันได้ดีขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะเรามี passion ที่ดีแล้ว เรายังมีความมั่นคงที่ดี มันก็เลยทำให้เสน่ห์ของเราอ่ะมันทำให้ตึงตราตึงใจเขาได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันอีกสักนิดนึงเนาะสิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะครับคืออย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของสภาวะอารมณ์นิดหน่อยนะครับมีไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้คือ ความรู้สึกหรือความซีเรียสความจริงจังของชาวพิจิกเนี่ยนะในช่วงแรกเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะยึดติดบ้างในบางครั้งเพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราอาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไปมันทำให้เขามีความรู้สึกอึดอัดใจแต่ถ้าเราอย่างที่บอกว่าเปิดใจค่อยๆเป็นเด็กถือเหรียญนะเด็กถือเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าการเริ่มต้นนะครับคือไพ่เพจเนี่ยเพจคือเด็กเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นนะครับแล้วธาตุดินเนี่ยของเหรียญเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นในลักษณะของการมองนะครับมองอนาคตแต่มองแบบ เขาเรียกว่าไงมองแบบพื้นฐานน่ะมองแบบเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็มีไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ยคือมันอาจจะช้าแต่มันก็ชัวร์แล้วก็มั่นคงดีนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากแค่มองตาเราก็รู้ใจกันนะแบบนั้นเลยดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนนี้บอกเลยนะครับสรุปว่าโอกาสของการที่ตัวคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมี commitment หรือว่ามีโอกาสที่จะปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติเนี่ยมีโอกาสที่จะสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นมีในเรื่องของ Six of Pentacle นะครับหมายถึงตัวเราเองกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเวลาสิ่งดีๆให้กับกันและกันหรืออาจจะแบบเหมือนให้โอกาสในเรื่องของความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆต่อกันนะแล้วก็คุณอาจจะเข้มแข็งพอที่จะ ผ่านพ้นปัญหา สิ่งต่างๆที่อาจจะกำลังเจอได้เพราะแน่นอนมีไพ่10ไม้บางทีมันก็ช้ามันก็หน่วงมันก็เหนื่อยอยู่บ้างแต่นะครับแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังแบบต้องใช้อารมณ์กับในเรื่องของความสมดุลนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะพัฒนาและก็เติบโตดีทำให้เรากับเขาสามารถที่จะเคลียร์ใจแล้วลงตัวกันได้ดีขึ้นเขาอาจจะมองเห็นในจุดดีของคุณมากขึ้นนะครับเพราะเราอาจจะมั่นคงแล้วก็มี passion ที่ดีดึงดูดใจของเขานะครับหนึ่งไม้หนึ่งไม้หมายถึงความรู้สึกกับความกระตือรือร้นนะครับกับสิ่งที่มีมันทำให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่ามี passion ที่ดีขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกที่โน้มน้าวใจของเขาเนี่ยกลับมาหาเราเข้าใจเราแล้วก็ พัฒนากับความสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้นเช่นกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ